ยังมาในวงกลางๆไหม
อ่ะต่อไปคุณครูจะให้เราไปดูที่ ไทยดิจิทัลสคูล ดอท ออนไลน์
เออ
ค่ะ ไทยดิจิทัลสคูล ดอท ออนไลน์ คุณครูจะขออนุญาตเปิดในหน้าจอคอมพิวเตอร์ อยู่อยู่ใส่ละอยู่นี่ อ่า นักเรียนเข้าเข้าไปใน ไทยดิจิทัลสคูล ดอท ออนไลน์ นะคะลูก ความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า อันเนี้ยคุณครูให้เราทำไปแล้วห้าข้อต้องเป็นอันนี้นะคะ ถึงจะถูก คราวนี้พอเราทำไปแล้วห้าข้อครูอยากให้เรามาดูที่การทดลองสุ่มและเหตุการณ์ คลิปนี้มีความยาวอยู่สามสิบนาที ประมาณสามสิบนาทีได้แต่สามสิบนาทีนี้จะเต็มไปด้วยความรู้จากอาจารย์ใน YouTube นะคะ ที่จะสอนพวกเรา ซึ่งจะมีเทคนิคแล้วก็มีตัวอย่างโจทย์ที่แตกต่างจากที่คุณครูสอนไป แล้วก็เก็บเทคนิคจากคุณครู ของ YouTube ไปไว้ใช้นะคะ เรียนกับคุณครูหลายๆท่านมันดีนะลูกนะ เราจะได้รู้ว่าเทคนิคไหนที่คุณครูสอนแล้วมันเหมาะกับเราที่เราจะจำเอาไปใช้ต่อนะคะ เทคนิคไหนที่มันเยอะเราก็ไม่ต้องจำ อย่างของครูเนี่ยครูก็จะสอนแบบง่ายๆ แบบง่ายๆหมายความว่าสอนละเอียดละเอียดแบบ แบบเยอะ นะคะ ส่วนใครที่เก่งแล้วพร้อมที่จะรับรับเทคนิคแบบลัดลัด ลัดป่าไปใช้ก็เรียนรู้จากอาจารย์ท่านอื่นๆไปได้นะคะ อย่างถ้าครูครูสอนเทคนิคลัดไป เราอาจจะตามไม่ทัน ส่วนใครที่คิดว่าตามทันเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม นะคะ ต่อไปค่ะ ให้ไปดูนะ อยากให้ดูนะ ดูเสร็จแล้ว next activity ไปค่ะ จะไปเจอการหาผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดโดยใช้แผนภาพต้นไม้ กรุณาคลิกเพื่อดาวน์โหลดใบงานนะคะ นักเรียนคลิกที่ลิงก์ที่คุณครูให้ไป พอคลิกไปแล้วนักเรียนจะไปเจอใบงานค่ะลูก เป็นใบงานที่ สี่จุดหนึ่ง ก็จะเป็นใบงานแบบนี้ สุ่มหยิบสลากสองใบ โดยใบที่หนึ่งสุ่มหยิบจากขวดโหลที่หนึ่งและใบที่สอง จากขวดโหลที่สอง ถ้าขวดโหลที่หนึ่งมีสลากหมายเลขหนึ่งและสองบรรจุอยู่ ขวดโหลใบที่สองมีสลากหมายเลขหนึ่ง สอง สามบรรจุอยู่ จงหาผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากการสุ่มหยิบสลาก เราก็เขียนแผนภาพต้นไม้ออกมา โดยขวดโหลที่หนึ่งถูกไหม หยิบได้อะไรบ้าง หยิบได้หนึ่งกับสองใช่หรือไม่ แล้วก็เขียนหนึ่งกับสองมาก่อน จากนั้นขวดโหลที่สองแล้วก็แตกออกไป ขวดโหลที่สองมีอะไรบ้าง มีหนึ่ง สอง สามถูกไหม แล้วก็แตกกิ่งออกไปสามกิ่ง ก็จะเป็นกิ่งที่หนึ่ง กิ่งสอง กิ่งสาม เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะเป็นหนึ่งคู่กับหนึ่ง หนึ่งคู่กับสอง แล้วก็หนึ่งคู่กับสาม อันนี้ผลลัพธ์ แล้วก็เขียนออกมาเหมือนลูกเต๋าเลย เป็นวงเล็บแล้วก็คอมมาขั้น นะคะ แล้วก็จะมีหลายแบบ มีทั้งเสื้อกางเกงและถุงเท้า มีทั้ง เพศในครอบครัว เพศเพศหญิงเพศชายนะ เพศนี่มีสองเพศนะกำหนดให้เพศมีแค่สองเพศพอคือเพศหญิงกับเพศชาย เราก็เขียนออกมา ลองดูซิว่าเราเราเข้าใจที่เราเรียนมาเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ทำมา ให้คุณครูดู โดยวิธีการส่งงานมีดังต่อไปนี้นะคะ เวลาส่งงานเรา next activity ไปค่ะ คุณครูให้เลือกวิธีการส่งงานเพียงหนึ่งช่องทางนะคะ โดยการปริ้นแล้วก็เขียน เขียนเสร็จแล้วถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วอัพลงในช่อง online text ของหน้าจอของนักเรียนจะมีช่อง online text นะคะ เราก็กดส่งงานในช่อง online text เลย ไหนใครใครอยากจะ share screen ดูไหมว่าช่อง online text เป็นยังไง หรือว่าเคยเข้าแล้วเคยส่งงานแล้วมีใครเคยส่งงานมาบ้างยัง ยังใช่ไหม ไปดูนะว่าช่อง online text เป็นยังไงในหน้าของพวกเรามันจะมีช่อง online text แต่หน้าของครูไม่มีหน้าของครูมีเฉพาะช่องตรวจงาน view all submission เนี่ยคุณครูจะสามารถดูว่าใครส่งงานมาหรือยังตอนนี้ no submission ก็คือหมายความว่ายังไม่มีใครส่งงานชิ้นนี้มาให้คุณครูนะคะ ส่วนของเธอก็จะเป็นช่องส่งงาน แล้วก็ถ่ายรูปอัปโหลดมาแค่นั้นเอง ง่ายนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้ว next activity ถัดไป next activity ถัดไปจะเป็นเรื่องของปริภูมิตัวอย่าง ภาษาไทยอาจจะดูแปลกๆตาหน่อยนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sample space ที่คุณครูเรียกจนติดปากนั่นแหละ sample space อันนี้ก็เหมือนการคลิกใบงานเข้าไป พอคลิกใบงานเข้าไปแล้วปุ๊บนักเรียนก็จะเจอใบงาน โดยให้เขียน sample space ทั้งหมด ก็คือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม นักเรียนก็เขียนแทนด้วยตัว S เท่ากับแล้วก็เครื่องหมายปีกกา โยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้งเป็นอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นหัวหัวหัวก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อยถูกไหมแค่นี้ก็เขียนมานะคะ ลูกเต๋าสามลูกหนึ่งครั้งอ่ะลูกเต๋าสามลูกเอาแล้วสิ แสดงว่าตัวเลขต้องมีอะไรบ้างลูกเต๋าสามลูกเนี่ย มีทั้งหมดกี่จำนวนลูกเต๋าสามลูก สองลูกสามสิบหกถูกไหม สามลูกเท่าไหร่ สามลูกเป็นได้เท่าไหร่ มีกี่งานอ่ะสามลูกมีกี่งานถามหน่อย
สามสิบหกคูณสาม
ทำไมต้องคูณสามคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบหก
สามงาน
ไม่ถูกค่ะสามงานสามสิบหกคูณสามไม่ถูกอ่ะหนึ่งงานคือหนึ่งงานคือลูกเต๋าหนึ่งลูกถูกไหมหนึ่งลูกออกได้กี่หน้า
หกหกหน้า
ออกได้หกหน้า
ออกได้หกหน้าค่ะ
หนึ่งลูกมันออกได้หกหน้าค่ะแต่ถ้าเป็นสองลูกก็หมายถึงสองงาน ลูกที่สองก็ออกได้หกหน้าถูกไหมก็เอาหกมาคูณหกเป็นสามสิบหกแต่ถ้าสามลูกล่ะ
ออกได้สามหก ก็ไป
ก็เอาหกคูณหกคูณหกใช่หรือไม่
มันจะเป็น
หกคูณหกคูณหกได้เท่าไหร่
ค่ะ จะได้ สองร้อยสิบหก
สองร้อย
สองร้อย
สิบหก
เอ้สองร้อยสิบ
สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยสิบหก
สองร้อยสิบหก
สิ
อืม
สองร้อย
อืม
บแปด
นั่นแหละ ผลบวกของแต้ม
สองร้อยสิบหก
ค่ะสองร้อยสิบหกตัว ถูกไหม แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋า ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋า เมื่อโยนลูกเต๋าสามลูกหนึ่งครั้ง ผลบวกเป็นอะไรได้บ้าง เขาได้เอาแต้มไหม เขาได้เอาแต้มทั้งสามตัวมาเขียนคอมมาขั้นไหม ไม่ถูกไหม เขาเอาอะไร
เข้าผลบวก
เขาต้องการอะไรตอนเนี้ย โจทย์ข้อสอง เนี่ย โจทย์ข้อสองเนี่ย ผลบวก ของแต้มบนหน้าลูกเต๋า อ่ะ คิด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  เราต้องใช้ความคิดแล้วตอนเนี้ย ครูอยากให้เราได้ใช้ความคิด ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าเมื่อทอดลูกเต๋าสามลูกหนึ่งครั้ง สมมติเราทอดลูกเต๋าสามลูกอ่ะ ถ้ามันขึ้นแต้มหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผลบวกเป็นเท่าไหร่
สาม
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 ถูกไหม เพราะนั้นใน sample space เราต้องเขียนสาม อ่ะ ถ้าลูกเต๋าออกแต้มหนึ่งหนึ่งสอง อ่ะ หนึ่งหนึ่งสอง ผลรวมเป็นเท่าไหร่
สี่
สี่เพราะนั้นสิ่งที่เราเขียนให้ครูคือผลบวกนะ
สี่
ไม่ใช่แต้มบนหน้าลูกเต๋า โอเคนะคะ โอเคนะ
โห
เออ นั่นหมายความว่าในเศษกระดาษเราอะ เราต้องมี sample space ทั้งหมด สองร้อยสิบหก ใช่ไหม แต่ sample space แต่สิ่งที่ครูสนใจคือผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าถูกไหมคะ
เยอะ
แล้วผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าอ่ะ มีเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง เธอก็เขียน เขียนมา ลองดูนะคะ เมื่อเราเขียนผ่านไปหนึ่งรอบแล้วรอบต่อไป ถ้าไปเจอในข้อสอบเธอสบายเลยค่ะ
เยอะเกิน
จริงจริง ลองลูกลอง มันต้องลอง ครูเชื่อว่ามันไม่เกินความสามารถมนุษย์จริงๆ ไปดูข้อสามกล่องใบหนึ่งมีลูกแก้วสามลูก คือลูกแก้วสีเขียวสีฟ้าและสีเหลืองอย่างละหนึ่งลูก ถ้าสุ่มหยิบลูกแก้วหนึ่งลูกจะเป็นอะไรได้บ้าง เป็นอะไรได้บ้าง
สีเขียวสีฟ้าสีเหลือง
ไม่เขียวไม่ฟ้าก็เหลือง
เออ มันก็มีเขียวฟ้าเหลือง เธอก็เขียน S เท่ากับเขียวฟ้าเหลืองถูกไหม ต่อไปข้อสอง ถ้าสุ่มหยิบลูกแก้วสองลูกพร้อมกัน อ่ะ สองลูกพร้อมกันทำไงอ่ะ
ถ้าหากว่าอันแรกมันได้สีเขียว ต่อไปก็ต้องเป็นสีฟ้าหรือว่าสีเหลือง
เออ อืม เพราะนั้นแตกแผนภาพต้นไม้ออกไป มันจะเหมือนข้อที่เป็นทีมฟุตบอลที่คุณครูพาทำ ในครั้งที่แล้ว จำได้ไหม ทีมฟุตบอล
จำได้
จำได้นะคะ เพราะนั้นมันจะไปซ้ำกันไม่ได้นะ ถูกไหม เพราะนั้นลองทำดูนะ ข้อนี้หยิบหยิบลูกแก้วสองลูกมาพร้อมกัน จะได้อะไรบ้างนะคะ ลองใช้ความคิดดูซิ แล้วก็ส่งมาเดี๋ยวครูจะลองตรวจให้นะคะ ข้อสามถ้าหยิบลูกแก้วสองลูกโดยหยิบครั้งละหนึ่งลูกโดยไม่ใส่คืนอ่าหยิบมาแล้วไม่ใส่คืน
ก็เหมือนกับข้อสามจุดสอง
ก็คล้ายๆกันกับข้อ สามจุดสอง ถูกไหม หยิบมาแล้ว
ค่ะ
มันหมดไปแล้วมันไม่ได้ใส่คืน สมมุติเราหยิบสีเหลืองมา ถูกไหม หยิบเหลืองมา อีกลูกนึง
ฟ้ากับเขียว
มันอาจจะเป็นเหลืองเขียว หรือเหลือง เหลืองอะไรอีกอะหรือเหลืองฟ้า
ฟ้า เหลืองฟ้า
มันไม่สามารถเป็นเหลืองเหลืองได้ถูกไหม เพราะว่าแต่ละสีมีอยู่แค่ลูกเดียวใช่หรือไม่
ค่ะ
เพราะนั้นมันจะเป็นเหลืองเหลืองไม่ได้ มันจะเป็นฟ้าฟ้าไม่ได้ แล้วก็จะเป็นเขียวเขียวไม่ได้ มันต้องเป็นสีหนึ่งคู่กับอีกสีหนึ่งถูกไหมใน sample space นะคะนึกภาพให้ออกนะคะมีอยู่แค่สามข้อแค่นั้นเองในใบงานที่ สี่จุดสอง เสร็จแล้วก็เรื่องวิธีการส่งงานเหมือนเดิม คุณครูอยากให้เราลองลองดูนะว่าเวลาส่งงานเนี่ยติดปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรแล้วก็บ่นกับคุณครูได้ครูจะได้ค่อยๆหาวิธีการปรับกับทางโรงเรียน เพราะตอนนี้มันเหมือนการทดลองเรียนนะลูก เราเป็นหนูทดลองที่ที่เขาเรียกอะไรล่ะเออเจอปัญหาก่อนใคร เจอข้อบกพร่องก่อนใคร แต่มันข้อดีของมันก็คือเราได้เรียนรู้ก่อนใคร โอเคนะคะ มาดูต่อไป อันนี้วิธีส่งงานนะคะ ก็ next activity ไปอีก พอ next activity ไปอีก ไปเจอแบบฝึกทักษะอีกค่ะนักเรียน แบบฝึกทักษะนี้นักเรียนก็คลิกเข้าไป เป็นแบบฝึกทักษะ สี่จุดสอง ค่ะ ตัวนี้ให้นักเรียนทำลองทำดูนะ เป็นเรื่องของเหตุการณ์นะคะ เป็นเรื่องของเหตุการณ์ อย่างข้อแรกไพ่สำรับหนึ่งมีห้าสิบสองใบ แบ่งออกเป็นสองสีคือสีดำและสีแดง สีละยี่สิบหกใบ ในจำนวนห้าสิบสองใบ แบ่งไพ่ออกเป็นสี่ชุดคือโพธิ์ดำโพธิ์แดงข้าวหลามตัดและก็ดอกจิก ชุดละสิบสามใบ แต่ละชุดที่ในแต่ละชุดมีไพ่สิบสามชนิดก็คือมีเอส มีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีแจ็ค มีควีน แล้วก็มีคิง ถ้าสุ่มดึงไพ่หนึ่งใบจากสำรับจงหาเหตุการณ์ที่ได้ไพ่โพธิ์ดำ หาเหตุการณ์ที่ได้ไพ่โพธิ์ดำ หมายความว่าไพ่โพธิ์ดำมีมีกี่ใบ โพธิ์ดำทั้งหมดมีกี่ใบ
สี่ใบ สี่ใบ สี่ใบ
สี่ใบไม่ถูก อ่ะฟังดีๆ ไพ่มีห้าสิบสองใบถูกไหม
อืม
ไพ่ห้าสิบสองใบ ทั้งห้าสิบสองใบเนี่ยมีอยู่กี่ชุด
สี่ชุด
มีสี่ชุด
สี่
ชุดละกี่ใบ
เหลือสิบสามใบ
ชุดละสิบสามใบเพราะฉะนั้นโพดำมีสิบสามใบ
ชุดละสิบ สาม
โพแดงมีสิบสามใบ ข้าวหลามตัดมีสิบสามใบ ดอกจิกก็มีสิบสามใบ
ดอก
ถูกไหมคะ
สิบสามใบ
อ่า มันมีสิบสามใบ ทีนี้เขาบอกว่า เหตุการณ์ที่เขาสนใจคือ เหตุการณ์ที่สุ่มหยิบไพ่ได้ไพ่โพธิ์ดำ ไพ่โพธิ์ดำมีอะไรบ้าง ยุทธเดชถามยุทธเดชไพ่โพธิ์ดำมีอะไรบ้าง
มีสอง
มี
สี่ห้าหกเจ็ด
ดังๆ ยุทธเดชพูดดังๆ เพื่อนจะได้ยินด้วย เอาไมค์ไว้ใกล้ๆ
มีสอง มีสองถึงสิบ แจ็ค ควีน คิง เอซครับ
โอเค มีสองถึงสิบแล้วก็มีแจ็คคิงควีนเอท ทั้งหมดสิบสามใบถูกไหมแล้วก็เอาสิบสามใบที่เป็นโพธิ์ดำเนี่ย เข้ามาเขียนใน sample space นะคะเวลาเขียนเราก็ระบุให้ครูด้วยว่า เอทโพธิ์ดำสองโพธิ์ดำสามโพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำห้าโพธิ์ดำหกโพธิ์ดำเจ็ดโพธิ์ดำแปดโพธิ์ดำเก้าโพธิ์ดำสิบโพธิ์ดำแจ็คโพธิ์ดำควีนโพธิ์ดำแล้วก็คิงโพธิ์ดำเขียนสั้นๆก็ได้เขียนคำว่าดำไว้ก็ได้ นะคะต่อไป ข้อที่สองเหตุการณ์ที่ ได้ไพ่หมายเลขห้า ไพ่หมายเลขห้า มีกี่ใบไพ่หมายเลขห้า ในสำรับหนึ่งมีไพ่กี่ใบ
ใบ สี่ใบครับ
สี่ใบยุทธเดชตอบสี่ใบมีอะไรบ้างคะยุทธเดช
สี่ใบ
ห้าดำ ห้าได ห้าจิก ห้าเด็ก
ห้าดำ ยุทธเดชเพื่อนไม่รู้จักห้าใด
ห้า
เพื่อนไม่รู้จักห้าใดลูก
ห้าข้าวหลามครับ
อ่าห้าห้าข้าวหลามมีห้าดำ ห้าแดงห้าข้าวหลามและก็ห้าจิกถูกไหมคะแล้วก็เขียน อี สอง เท่ากับ ห้าดำห้าแดงห้าข้าวหลามห้าดอกจิกแค่นั้นเองมีอยู่สี่ตัวต่อไปเหตุการณ์ที่ได้ไพ่คิง ก็เหมือนกันกับข้อข้อที่สองเหมือนกันนะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ได้ไพ่เอ็ดข้าวหลามตัด อันนี้แตกต่างแล้ว ได้เอ็ดข้าวหลามตัดได้กี่ใบ
หนึ่ง
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
มีใบเดียวถูกไหมในในในสำรับไพ่มีเอ็ดข้าวหลามตัดแค่ใบเดียว ค่ะต่อไปเหตุการณ์ที่ได้ไพ่ควีนสีดำ ควีนสีดำมีกี่ใบ
ใบเดียว
ผิด
นะ
ยิงจิกกับดำ
สีดำถูกต้องยุทธเดชควีนสีดำจะมีควีนดอกจิกแล้วก็ควีนโพดำ ไพ่มีสองสีลูกมันจะมีชุดดอกจิกและชุดโพดำที่เป็นสีดำนะแล้วก็มีชุดชุดอ่าโพแดงที่เป็นรูปหัวใจน่ะ แล้วก็ชุดข้าวหลามตัดที่เป็นไพ่สีแดง ค่ะถ้าอยากเก่งไพ่ให้เข้าชมรมบริดกับครู โอเคนะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าอยากเก่งไพ่ เพราะว่าคุณครูสอนชมรมบริด จองตัวนะ เดี๋ยวจะพาไปแข่งแล้วด้วยนะคะ เปิดเทอมมาเดี๋ยวเรียนไปสักพักก็จะพาไปแข่งละ นะ มาเข้าชมรมบริดแล้วก็ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ มาทั้งหมดเลยยุทธเดช ยุทธเดชจะอยู่กับครูทั้งทั้งหมดทุกคาบไหม <laughs> อยู่ต่อนะนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ได้ไพ่สิบสีแดง ไพ่สิบสีแดงก็เหมือนควีนสีดำนะลูก สีแดงมีอยู่สองชุด คือชุด โพแดงแล้วก็ชุดข้าวหลามตัด นะคะเขียนเหตุการณ์ออกมาว่า อี หก ได้เท่าไหร่ ต่อไป กล่องใบหนึ่งบรรจุอักษรห้าใบ ใบละหนึ่งตัวคือ A B C D E ถ้าสุ่มหยิบขึ้นมาสองใบพร้อมกันจงหาผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด อ่านโจทย์ดีๆนะคะ เขาบอกว่าหยิบขึ้นมาสองใบพร้อมกัน นั่นหมายความว่าถ้าหยิบ A มาแล้ว A หายไปไหม
หายไป
หายไปแล้วหายไปแล้ว A อ่ะ ถ้าหยิบเป็น A ใบที่สองก็ต้องเป็น B ถูกไหม มันก็ต้องเป็น A B A C A D และ A E นะคะ มันจะเป็น A A ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แน่นอนเป็น A A ไม่ได้ เป็น B B ไม่ได้ เป็น C C ไม่ได้ D D ก็ไม่ได้ E E ก็ไม่ได้ เพราะเขาใช้คำว่าหยิบขึ้นมาพร้อมกัน เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นหาเหตุการณ์มาหน่อย ก่อนจะหาเหตุการณ์เราต้องหา sample space มาก่อนว่า sample space มีอะไรบ้าง ไหม ต่อไป ครอบครัวหนึ่งมีบุตรสามคน ให้หาผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด นะคะ บุตรสามคน ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด เป็นยังไง
อาจจะผู้หญิงหมดผู้ชายหมดหญิงหญิงชายชายชายหญิง
อ่ะ อ่ะคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งก็เป็นได้ชายหญิงใช่ไหม ก็แตกออกไปอีก คนที่สองก็เป็นได้ชายหญิง แตกออกไปอีก คนที่สามก็เป็นได้ชายหญิง มันก็เหมือนเหรียญที่ออกหัวกับก้อย เหมือนกัน เปลี่ยนจากหัวก้อยเป็นชายหญิง โอเคนะ โอเคใช่ไหม นึกภาพออกไหมลูก เหรียญสามเหรียญหัวก้อยเราเคยทำได้ถูกไหม อันนี้บุตรสามคน เหมือนกันเลย เปลี่ยนจากหัวก้อยเป็นชายหญิง ลองทำดูนะ ลองลองใช้ความคิดของเรานะคะ หมดแล้ว นะคะ นี่คือการบ้านที่คุณครูจะมอบหมาย ทำไมคุณครูถึงมอบหมายการบ้านให้เยอะขนาดนี้ มีคำตอบค่ะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่มีคำตอบเสมอ ครูชอบตรงนี้ ต่อให้คำตอบมันจะหามาได้ยากแค่ไหน มันก็มีคำตอบเสมอ เพราะฉะนั้นสาเหตุที่คุณครูให้การบ้านเยอะขนาดนี้ เนื่องจากพรุ่งนี้ครูมีประชุม <laughs> เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะมีเวลาว่างๆถูกไหมพอมีเวลาว่างๆเนี่ยอยากให้เราลองทำดูลูก
เย้
ใครที่ยังไม่ทำอสมการเนี่ยอย่างปริญญารัตน์ยังไม่ทำอสมการลองทำดูนะคุณครูเปิดอสมการไว้ให้ทำอยู่ นะคะแล้วก็ ความน่าจะเป็นใครที่ยังไม่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก็ไปทำลองทำดูในนั้นจะมีมีมีเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนเป็นห้องเรียนห้องนึงที่นักเรียนสามารถเรียนรู้เองได้โดยไม่มี จริงโดยไม่มีครู โดยไม่ต้องมีครูสอนนักเรียนสามารถเรียนรู้เองได้ คุณครูอยากให้พวกเราลองเรียนรู้ตรงนั้นดูนะคะแล้วนักเรียนอยากแสดงความคิดเห็นอะไร เสนอแนะอะไรนักเรียนสามารถพิมพ์เข้ามาในไลน์ในไลน์กลุ่มของเราได้เลยนะ อยากให้คุณครูปรับปรุงการสอนแบบไหนอยากให้โรงเรียนเราทำแบบไหนเสนอแนะเข้ามาคุณครูเนี่ยตอนนี้ก็พยายามศึกษา ศึกษาวิธีการที่จะทำยังไงจะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนในสถานการณ์ที่มีโรคแพร่ระบาดแบบนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องปวดหัวของทางโรงเรียนอยู่ว่าจะทำยังไง นักเรียนถึงจะได้เรียนรู้และ ทำยังไงเพื่อนเราถึงจะได้เรียนรู้ด้วยเพราะว่าเพื่อนไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราทุกคนถูกไหมมันมีข้อจำกัดเรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์ถูกไหมคะบางครัวเรือนไม่ได้มีอุปกรณ์เหมือนพวกเราไม่ได้มีความพร้อมเหมือนเราเพราะนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมเรามีโอกาสครูก็อยากให้เราใช้โอกาสเนี้ย พัฒนาตัวเอง ให้ได้มากๆอย่าลืมว่าในขณะที่เรานอน หรือเราดูทีวีมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอ่านหนังสือ และในขณะที่เราเพิ่งจะเริ่มอ่านหนังสือมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งฝึกทำแบบฝึกหัดและก็ข้อสอบ และในขณะที่เราเองเพิ่งจะเริ่มทำแบบฝึกหัดเริ่มทำข้อสอบเพื่อนเราพร้อมที่จะทำข้อสอบแข่งขัน พร้อมที่จะเข้าสู่เวทีแข่งขันหรือพร้อมที่จะทำข้อสอบเพื่อเลื่อนชั้นหรือพร้อมที่จะคว้าโอกาสต่างๆเห็นไหมคะ ในหนึ่งนาทีหรือในหนึ่งชั่วโมงของเราและของคนอื่นต่างกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังเริ่มและเชื่อว่ามีหลายคนมีเพื่อนเราหลายคนโรงเรียนอื่นๆอีกหลายคนที่ไปได้ไกลกว่าเราแล้ว ครูไม่อยากให้เราอยู่ที่นี่แค่นี้ครูอยากให้เราไปให้ถึงฝันที่เราตั้งใจเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็อีกสิบห้านาทีเที่ยงเราก็จะปล่อยก่อนเวลาเนาะ ดีไหม เฮ้ยก่อนจะปล่อย
ดีมาก
ก่อนจะปล่อยอยากพูดอะไร อยากครูจะเปิดโอกาสให้พูดทีละคน ให้ทีละคนเลยเหมือนเดิมเลยใครพูดก่อนก็ เออก็มีสิ่งที่จะพูดแบบเยอะจะได้ไม่ต้องลอกเพื่อนนะเวลาพูด อ่ะเชิญค่ะ
หนูขี้เกียจทำการบ้านตอนปิดเทอมค่ะ
จะ หนูขี้เกียจทำการบ้านตอนปิดเทอมอ่ะโอเคโอเคขี้เกียจทำใช่ไหม ก็จริงนะจริงปิดเทอมเขาให้เราพักผ่อนถูกไหม จริงๆนะปิดเทอมเขาให้เราพักผ่อนเราก็ควรจะพักผ่อนถูกไหมแต่ถ้าเราอยากพักผ่อนก็ได้เหมือนกันนะอย่างน้องสาวครูเนี่ยครูมีน้องสาวอยู่ป ห้าจะขึ้นป หกครูถามทุกวันเลยว่าวันนี้เรียนไหม น้องบอกว่าไม่วันนี้เรียนไหมน้องบอกว่าไม่คุณครูถามว่าจะเรียนไหมทุกวันน้องบอกว่าไม่ทุกวันจนวันนี้รู้ไหมเขาบอกว่าไง พี่บิวนะถามบ่อยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะหนูจะเรียนอาทิตย์นี้หนูขอเล่นก่อน ถามว่าครูบังคับน้องไหม
ไม่
ไม่ครูไม่บังคับเพราะนั้นครูอยากให้เขาอยากเรียนเอง เมื่อเขาอยากเรียนเองเขาจะเรียน เหมือนเราลูกนัชชาครูไม่เคยบังคับให้เราทำการบ้านนะ ครูไม่บังคับเรานะถ้าเราอยากได้ให้เราทำถ้าเราไม่อยากได้เราก็แค่ ไม่ต้องทำ ถูกไหมชีวิตนี้เป็นของเราไม่มีใครบังคับเราได้ครูเองก็ไม่สามารถบังคับความคิดเธอหรือบังคับตัวเธอได้เธอต้องบังคับตัวเอง อยากได้แบบไหนอยากทำแบบไหนเราต้องบังคับตัวเอง
อืม
ข่าวของคุณนัชชาอ่ะคนต่อไปใครอีก แบงค์แบงค์อ่ะแบงค์
ทีนี้ก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ
อยากฝากทุกคนดูแลสุขภาพ <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะคะอยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติ จริงเชื้อมันไม่ค่อยมีแล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ดูแลหน่อยเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อวานก็พายุเนาะพายุฝนเมื่อเช้านี้ก็หมอกลงจากใครตื่นเช้าก็จะเห็นหมอกแต่ครูตื่นสายยังไม่เห็น ค่ะ มีใครเห็นหมอกไหมเมื่อเช้า เห็นว่าเห็นว่าหมอกหนายังกับทะเลหมอกอ่ะ เออแต่ครูครูพลาดโอกาสเนี่ยคือข้อเสียของคนตื่นสายจะไม่เห็นสิ่งที่สวยงามในตอนเช้าถ้าคนตื่นเช้าจะมีโอกาสได้เห็นสิ่งที่สวยงามในตอนเช้านะคะ เบญจวรรณค่ะเชิญเชิญ
ค่ะ อืมหนูหนูหนู อืมหนู หนูไม่รู้ว่าจะพูด เดี๋ยวหนูคิด ผู้คะหนูมีคำถาม
ค่ะ คำถามว่า
คณิตศาสตร์นี่สามารถอ่านได้โดยที่ไม่มีคนสอนไหมคะเหมือนวิชาอื่นนะคะ
ได้ ได้ค่ะได้ ได้ ทุกวิชาเลยค่ะอ่านได้โดยไม่มีคนสอนขึ้นอยู่กับว่าเราอยากอ่านไหม จริง จริงๆเราไม่ต้องมาโรงเรียนก็ได้นะจริงๆ เราไม่ต้องมาโรงเรียนก็ได้ เออเราสามารถเรียนรู้เองได้ทุกอย่างครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีศักยภาพที่จะเรียนรู้เองได้ โดยไม่มีคนสอน อืม ครูคนนึงอ่ะเข้าเข้าห้องสมุดแล้วอ่านหนังสือคณิต ถามว่าในนั้นมีคนสอนไหมก็ไม่ ตอนที่ครูอยู่มัธยมเดี๋ยวครูเล่าให้ฟังเลย สมัยครูอยู่มัธยมคุณครูจะซื้อหนังสือฟิสิกส์แล้วก็คณิตมาอ่านตอนมปลายนะ ตอนอยู่มต้นนะ ซื้อหนังสือมปลายมาอ่าน อ่านไปเรื่อยๆ เพราะการอ่านการอ่านคณิตมันดีกว่าการอ่านวิชาอื่นตรงที่ ตรงที่หนึ่ง อ่านความหมายมันก่อน อย่างเช่นอสมการคืออะไร ต่อมามันมีตัวอย่างให้ดู ถูกไหม แล้วก็ดูว่าตัวอย่างเขาทำยังไง พอดูตัวอย่างเสร็จมีแบบฝึกหัดให้ แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดแน่นอนมันจะเริ่มจากง่ายไปยาก พอเราทำแบบฝึกหัดเป็นแล้ว แน่นอนมันมีข้อสอบให้ลองทำ ถ้าเราทำข้อสอบได้ เราทำได้แล้วลูก เราเรียนได้แล้วลูก แค่นั้น มันไม่ได้อ่านเยอะเหมือนวิชาอื่นเลย ครูชอบตรงเนี้ย จริง จริงไหม ไม่เยอะเหมือนวิชาสังคม ไม่เยอะเหมือนภาษาไทย ไม่เยอะเหมือนวิทยาศาสตร์ ไม่ต้องอ่านเยอะ แค่ทำแบบฝึกหัดได้ จับจับจุดได้ว่าเออโจทย์แบบนี้ต้องทำยังไง โจทย์แบบนี้ต้องทำยังไง แค่นี้เอง ครูชอบ ครูชอบคณิตศาสตร์ตรงนี้แหละ เพราะครูเป็นคนขี้เกียจ ต่อไปยุทธเดชยุทธเดชบ้าง
ผมไม่มีอะไรพูดครับ
ไม่มีอะไรพูดครับ อยากฝากอะไรถึงเพื่อนไหม
ไม่มีครับ
อยากให้ครูคนอื่นมาสอนบ้างไหม แต่วิชาอื่นๆเนี่ย
มาสอนเพิ่มเหรอ
จริงๆครูอยากให้วิชาอื่นๆได้ได้สอนแบบนี้บ้างนะ อยากอยากให้อยากให้คุณครูท่านมาสอนบ้างเหมือนกัน เราจะได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวครูก็จะพยายามชวนชวนเพื่อนคุณครูหลายๆคนเข้ามา ช่วงหลังๆนี้ก็จะมีทีโนบิใช่ไหมที่เข้ามา ก็ ปริญญารัตน์ยังไม่รู้จักทีโนบิใช่ไหม เคยเคยเจอครั้งหนึ่งเนาะ เคยเจอครั้งหนึ่งโอเค ปริญญารัตน์เนี่ยลองพูดสิ พูดอะไร <laughs> โอเค <laughs> โอเค สำหรับวันนี้คงพอแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันวัน เดี๋ยวนะเจอกันวัน วันนี้วันอะไรอ่ะ
มัน
วันนี้วันอังคาร
วันนี้อังคาร วันพุธครูประชุม พฤหัสเนาะ เจอกันเวลาเดิม วันพฤหัสเราจะเข้าสู่เรื่องความน่าจะเป็นจริงๆแล้วนะ อย่าลืมทำการบ้านมานะ พรุ่งนี้ว่างๆลองนั่งทำการบ้านดูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ